สวัสดีครับ วันนี้วันที่ อ่ายี่สิบหกกุมภานะครับนี่ครับหลังที่สองนะครับ เจอกันกับทีมงานหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ โอ้โห ยักษ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูข้างบนนะครับ ว่าสีขาวจั่วบ่นะครับโอ้โหประมาณเมตรกว่าๆได้นะครับนี่อันนี้รอบสองครับ รอบสองเดี๋ยวไปลุ้นเหมือนกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ทีมงานหวานเจี๊ยบนะครับเมื่อนี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับมาชมผลงานของวันนี้นะครับ นี่ครับน้ำหวาน ประมาณหกโลกว่านะครับ โอ้ นี่ครับตัวออนเตรียมตัวไปตลาดแล้วนะครับ นี่นะครับ ค่าน้ำมัน โอเคครับวันที่ยี่สิบหกนะครับ ฝากผลงานนะครับทีมงานหวานเจี๊ยบนะครับ มื้อนี้มีหมวกนะครับหมวกกันผึ่ง นะครับ ของทีมงานหวานเจี๊ยบนะครับ พี่น้องท่านใดที่หมวกชำรุด ที่หมวกห้างแล้วก็สนใจทักเลยนะครับ
ใส่ดู
อ่าอันนี้เป็น หมวกผ้าอย่างดีนะครับ สั่งมาจากจีนนะครับ หน้ากากง่ายครับระบายความร้อนได้ดีนะครับผู้ใดห้างก็ซื้อไม้ในเด้อครับ เดี๋ยวพาไปใส่เบิ้งนะครับ นี่ครับ ปกคอครับ ระบายอากาศได้ดีครับ บ่ห่อนนะครับผ้าหนาดีครับ นี่ครับ ปกคอปกอย่างย่างดีนะครับ โอเคนะครับฝากไว้เลยนะครับหมวก ถอยนะครับ ถอยกับมีนะครับผู้ใดสนใจก็สั่งได้นะครับ ตอกเขาง่ายนะครับแน่นถอนง่ายครับ รับรองครับแล้วก็หมวกนะครับ หมวกครับย่างดีเลยนะครับผ้าย่างนานะครับ โอเคครับผู้ใดเบิ้งกับฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยเด้อครับ โอเคนะครับ ทีมงานหวานเจี๊ยบครับ